บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใด สบายดีทุกท่าน FC นะ เดี๋ยวมาเก็บงานอีก
นะครับ มื้อนี้มาเก็บงานนะครับ มาเก็บงานคันไถนาเฮานะครับ หลังจากที่พายุผ่านไปนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่ามีพายุอีกลูกหนึ่งมานะครับ เบิ่งทรง นี่ก็ฝนตก ตอนนี้ก็เลยนะครับผม แต่ทีแรกว่าสิเฮ็ดเล่นๆ นะครับผม เอาไปเอามาเต็มคันไถนาเกือบ 10 เมตรนะครับ ครับผม FC นะ มีแต่ฮูอยู่ใต้คันไถนานะครับผม น้ำเลยกักบ่อยู่นะครับ จำได้ว่าตรงนี้แต่ก่อนที่เป็นโพนครับ เป็นโพนปลูกกล้วยนะครับผม เป็นดินโพนนะครับ มันก็เลยเหยียบบัวบัวให้ว่า เหยียบลงไปข้างล่างบัวบัวนะครับผม บ่แปลกแล้วน้ำกัดเซาะแล้วก็น้ำรั่วนะครับผม FC นะ เหยียบลงไปนะครับผม เหยียบให้มัน อย่างน้อยก็อยู่ฮอดข้าวสุกเกี่ยวข้าวก็ยังพอว่านะ เดี๋ยวค่อยเอารถแทรกเตอร์มาปรับเอานะครับผม FC นะ เบิ่งดินดูดเนี่ย ดินดูดยกขาแทบบ่ขึ้นนะครับผม โอ้ย แฮงเหยียบแฮงบัวบัวลงนะ FC พุ้นนะ พุ้นนะ สมพอบ่แปลกแล้วมันจัง หัวจังซึมนะครับผม ปิดฮูหนึ่ง มื้ออื่นโผล่อีกฮูหนึ่งนะครับผม ข้างล่างนั้นมันเป็นดินแบบเหลวๆ เพราะว่าน่ะ เป็นดินโพนเนาะ สมัยก่อนเป็นดินโพนนะครับผม มื้อนี้ก็อากาศเย็นนะครับผม ฝนตกมันมือนะครับผม บ่ได้ตก บ่ตกแฮงนะครับ แต่ว่าตกปรอยๆ นะครับผม FC พอดีเย็น พอดีเฮ็ดงานนะครับผม มื้อนี้กะว่าสิเก็บงานให้จบนะครับผม FC บางท่านบอกว่าคือผมเอาใส่กระสอบนะ โอ้ FC นะ ใส่กระสอบมันน่าจะบ่อยู่นะครับ ใส่กระสอบก็ต้องขุดดินลงไปอีกคือเก่านะครับผม FC อันนี้แหละ แบบนี้นะครับผม แบบนี้แหละ แบบสไตล์พี่บ่าวนี่แหละครับผม FC โอ้ย เมื่อย เหยียบมาเลยบวกมันนั่นนะครับผม ปล่อยให้เขาแต่ละเม็ดแต่ละหน่วยพี่น้อง มันบ่ได้ง่ายนะครับ เบิ่งเอา ขุดเนี่ย ขุดไล่ฮูครับ ขุดให้ตามฮู ให้มันปิดฮูนะครับผม มันน้ำบ่อยู่แท้นะครับ ขุดนำไปนะครับ ฟ้าวเฮ็ดให้มันจบ จะได้กักน้ำไว้ครับ กักน้ำไว้นะครับผม FC นะ เราเฮ็ดให้มันแล้ววันนี้นะครับผม แต่ทำไปสูงคือตัวเก่านะครับผมเอาติดเตียพอน้ำอยู่พอแล้วครับ ถ้าสูงคือว่า ถ้าหน้าสูงคือว่ามันดินมันสิบ่พอมันสิบ่พอหาหมออื่นมันเสียเวลาเมื่อยนะครับ เอาให้มัน เหนือจากที่แปลงนาเราก็โอเคแล้วนะครับผม โอ้ยเหยียบเหยียบเหียบัวนะ FC นะแต่มวยแห้งนะครับผม สมพอนาผมน้ำจะไปอยู่ยังจะรู้ตลอดนะครับ เป็นแบบนี้เองครวงขลาครวงตรงกลางครวงนั่นเลยเป็นแบบดินครวงครวงดินยังไม่รู้เลยแต่เป็นดินพ่นแหละนะดินพ่นดินจอมปลวกแต่ก่อน นะครับผม อันนี้ก็สีขุดน้ำหูที่น้ำซึมน้ำไหลออกมานะครับ ขุดน้ำแล้วก็เหยียบมันแน่นๆเจ็บๆนะครับ มันยังมีหูนะครับ FC ขุดน้ำเข้าไปนะครับ โอ้มันยังไงยังไงมือนะครับให้เรียบมือนะครับ FC นะ เดี๋ยวก็เสร็จเฮ็ด น้อยๆสั้นๆนะไปมามัน ตามน้ำนะครับผม ให้มันแบบ อาจจะใช้ประโยชน์ได้หลายปีที่สุดนะครับ
ได้เจ็บตา
ยอด เฮ้ยพอครับ เดี๋ยวเอา ตัดน้ำนี้ก่อนไม่ไหวแล้ว รอดินแข็งก่อนนะครับผม รอครับรอสวัสดีครับ